นั่นแหละแต่ลูกบอลอาถรรพ์ลูกบอลอาถรรพ์เตะไม่ได้เตะเข้า มึงอย่าลุกมึงอย่าลุกนะมึงอย่าลุกนะ มึงอย่าลุกนะ นั่นแหละเอา นั่นแหละแล้วกูจะได้เตะบอลไหมวันเนี้ย พร้อมเราเตะบอลกันในสนามบาสหรือเปล่าไม่ใช่สนามบาสแล้ว เกี้ยวกาดอะแถวนี้เกี้ยวกาดเอ้า มึงเตะก็โกตัวเองได้ยังไงอีพวกนั่นแหละ อย่า อัดไปทีหนึ่ง อัดไป ทีหนึ่งเอ้าไม่เข้าโกได้เลย อย่า มันลื่นมันลื่นลื่นลื่นลุกลุกลุกบอลมาแล้วลุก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 แหนไป เตะกลับหลังได้ เล็งกันเล็งกันอึ๊บปัง นั่นแหละอัดหน้าตัวเองอัดหน้าตัวเอง ลุกทำไมไปละไปละใบ เฮ้ยได้1-1เท่ากันแล้วอัพ กูจะเตะบอลกูไม่ได้เตะคน เล็งครับเล็งอึดไปยังเอาติด ไปยังไปยัง เฮ้ย จะล้มทำไมวะไม่มีใครเช็ดเหงื่อเหรอครับไม่มีคนทำความสะอาดสนามให้ใช่ไหมเราจะแพ้ไปตามระเบียบหรือเปล่า มึงเตะกันพอยัง พอยัง พอยัง เตะเพื่อนเตะ มึงเตะออกจากโกทำไมล่ะ เอ้าเข้าเฉยลุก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  ปังนั่นแหละ เล็งก่อน แปะ แน่ เป็นอะไรกับ เสาโกเนี่ย แล้วกระจุยกระจาย แปะ ขอบคุณเพื่อน อย่าลุกขึ้นวะฮึด กู เตะกู อย่ากูจะเตะมึงนี่แหละ เล่นกันนะ แอด แปะ แอน เอาหัวโมงกระแพงไปแล้วครับ เข้าโกเอา เอาเอาเอานั่นแหละ โอเคเอ้ยแปะ หันหลังหันหลังเตะเตะ นั่นแหละมึงเตะเข้ารั้วทำไม ลูกบอลอยู่ไหนนี่อยู่นี่อยู่นี่ลูกบอลลูกบอล ตอนยา ยา ยา ขอโทษนะเพื่อนเราวิ่งไวกว่าแอดไปยะเอ้าไม่โดน นั่นแหละ เอาเตะเขาโกตัวเองเอาเตะเพื่อนไปอีกทีนึงกูก็ยังนอนอยู่เช่นเคยเป็นคนที่นอนบ่อยที่สุดในสนามใช่ไหมเนี่ย เอายัดเคเตะเขาโกตัวเองกันเหรอ ขอโทษนะเตะติด นั่นเอาสีแดงล่วงกันหมดเอาง่วงแล้วเพื่อน สกัดขา เพีย เพีย นั่นแหละ เอาเพื่อนทำอะไรเพื่อนเอาเพื่อนทำอะไรเพื่อนโอ้ยโอ้ยกรรมการมันขัดขาผม ปัง คอหักตายไปแล้วเรียบร้อย เอา มึงทำอะไรของมึงเนี่ยไป นั่นแหละโอ้ แปะ เพื่อนฝากความหวังไว้ที่เพื่อนเพื่อนเพื่อน นั่นแหละ ปัง เรียบร้อย เออละ ขอบคุณเพื่อนโอ้โหกูจะเตะยังไงวะเนี่ย one two three หยอ เตะซ้ำมึงออกไปอย่าขวางลุกทำไม ลุกอะไรใครบอกให้ลุก เขาโกตัวเองเฉยแอน เฮ้ย เอามงนั่นแหละ เอามีคนปีนรั้วมีคนปีนรั้ว เข้า 4-10ครับผม4-10ครับผมอินโฮอินวันเอ้าไม่ว่ะเด้งคานเด้งคาน นั่นแหละ นั่นแหละเอ้ย41เตะเพื่อนตัวเองผิดเปล่าไม่รู้เตะไปทางโน้นมงคานอีกแล้ว เตะหน้าเพื่อนไปดีเลย เข้ามุมเข้ามุมเตะ มึงเข้ามุม อย่าลุก อย่าลุก เฮ้ยหลุดไปคนนึง <laughs> อย่า เอ้ยอย่าโอ้ยขอโทษเพื่อนยัด อ้าวนอนกันหมดเลยครับ กูอุ้ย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  แปะ จูบกำแพง เอาเข้าเฉย เตะหน้าเตะใส่เอ้า ทีมแดงสู้สู้ มึงก็เตะเขาโกกันหน่อยดิวะเพื่อน เกะกะจริงเชียวศพใครบ้างเนี่ย แกล้งล้มทำไม ต้องเกินมาแล้ว ไม่เข้าด้วยไม่เข้าด้วยนั่นแหละยังไม่เข้ายังไม่เข้าสีแดงมึงอย่าเตะเขาโกตัวเองนะ โอ้ย ไปทางนู้นแอน เจ็ดเค ระยะไกล แปะ นั่นแหละเตะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Soccer Player Simulator นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบาย